โอ้ยแม่นบ่เนาะเทียนบ่เข้ากัน
โอ้แม่นปูแล่นแล่นเร็วๆแล้ว
เทียนบ่เล่มใหญ่เทียนเล่มน้อย
เทียนเดียมน้อยก็ได้คือเก่าล่ะเลขตัวเลขเพิ่นให้อยู่แล้วพุ่นนะ
ต้องเล่ม เล่มละบาท
แต่คือล่มแท้เนาะคือล่มแท้เนาะ
มันล่มมันล่ม
ว่าล่มสหาตะจันมา เอามาซั่นล่ะ เอาลงไปซะให้มันงาม
มาแล้ว
ๆล่มแล่นปัดหนีจากคนบัด
ล่ม มัน
เอาคือที่เป็นตัวแล้วฮะ เลขอีหยังฮะ
แล่นเร็วๆแล้วปู
หกบ่ปู่ 6 ถึง 9
มันมีสองอย่างนี่แหละเดี๋ยวปูเพิ่นพิจารณาให้ดอก
แล้วเราเรียกตัวนึง
โอ้แล้วตัวหนึ่ง
อย่างงามเลย
บู๊ยคืองามคักแต่ปู
คือมีไหม
ปานเขียนเอาปานเนี่ย
อันผู้ใดไม่เขียนให้คือเขียนงาม
เขียนงามคักเนาะปูเนาะ
คันว่ามีร่มให้จะเป็นตะเบิงกว่านี้
ครับ
โอ้มางามเว้ยเลขหมด
โอ้ ปูเสริมให้เรียบร้อยตัวบักใหญ่เลยบาน
เสริมให้กันหักย่ำยกก็ซื้อดอก
กันฮักว่าสันปูว่า พี่น้อง FC บางคนเพิ่นว่าเอ้า
มันไม่
บ่เฮ็ดเอาบ่อัน
อันนี้ซ้ำย่ำเฮาออกมันค่อยบ่หัก
จับย่อยเอาบ่ว่าซั่น ปู่บอกว่าคัน
มันเทียนมันน้อย
ผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเอาขันน้ำกับเทียนไปเฮ็ดให้เมียเบิ่งอยู่บ้านว่าซั่น
ไปพิสูจน์เอาเอง
ให้พิสูจน์เอาเองว่าซั่นปู่ว่า
เห็นว่ามันดีดออกแล้วเห็นบ่
สาธุสาธุ
มันดีดไปแล้วนั่น
โอ้เน็ตสัญญาณบ่ดีพี่น้อง FC บ้านเนี่ย
คือว่ามีหนึ่ง มีหนึ่งอยู่บ่ คือไปอย่างซั่น โอ้ เดินไปยังท่านหยุดเนาะ โอ้ เอาซ้ำนี่ล่ะ มันนั่นแล้ว หยุดแล้ว
นิ่งแล้ว
มันนิ่งว่าจริงละ ซ้ำก่อน หาเอาออกก่อนดีว่าคือหักแล้วก่อนดีว่า
โอ้มีหนึ่ง
6191
หมุนเอาหันหัวเอา
กับแก้ตัวหนึ่งเป็น91
ตีไปล้นเถอะ ตีไป เอาท้องโตท่านอยู่
สามตัวปู ครับ
นะเห็นว่าซื้อๆเฉยๆกูก็ทำตัว
ไต่ลงมาแล้ว
มาปีละเที่ยแม่ปู
ยับลงมาแล้วยับลงมา
ตีละเทือกเอาตีละเทือตัวเห็นเลย
ครับ
ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก็ได้เด้อพี่น้อง FC มื้อนี้สองเด้งสามเด้งว่ากันไปครับ
ว่าผู้ใดมาเขียนให้กูหั่นมันเป็นเลขตัวนี้
โอ้ ออกมาแบบนี้ งามงามปูงาม
มันมาแล้วเด้
มาแล้ว
มาสั่นเลยเด้สิเฮ็ดจั่งใด ไม่หยังละสิ ฮะ มันสิมันคือมาจั่งซั่น
ครับ
ฮะแว่เลี้ยวๆไปแล้วหยุดจึกโลดว่าซั่น
นั่นความผมบ่บาดนี้ปู่
เห็นคำมึงแนวใด
อืม
มันมีตาเบิ่งบ่เลขสามบักปึก
อืม สามตัวบ่
มันขอสามตัวมันก็ได้สามตัวต้นนั่น มันก็มีสามอีหลีคือมึงว่าเด้ล่ะกูบ่ได้เถียงมึงเด้ล่ะสามอ่ะ
ได้สามในเรียนเนาะปูเนาะ
โอ้ยหักหัก
บ่ฮัก
บี้เข้าป่าลงเป็นหยัง
ปูย้ำให้เรียบร้อยแล้ว
แต่มันมักหักปานนั้น
อือฮึ
อู้
เออ
โอ้
เอา
แน่นอน
บาดนี้เอาสองตัวบาดนี้
งามงาม
สองตัวปู่ครับ
เอานั่น
ตั้งไว้ในปูบัน
นั่นหักกับมันหักตัวว่างไว้เป็นตัวปั่น ไผที่มีปัญญาเอาเงินปูเท่านั้นละ
ตัวใดล่ะปู่
บุญมีก็เอาไป
เดี๋ยว
ปู่เห็นเป็นตัวใดน้อ
เดี๋ยวให้ปู่เฮ็ดอีกก่อน
ให้ปูเฮ็ดอีกสองตัวซะก่อนเดี๋ยวจังใจเย็นๆใจเย็นๆ
ปู่เสียสองตัวให้อีก
ครับ รอสักครู่
ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง FC บาดนี้ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอาครับ ลองหมุน เห็น
มึงหาเอาเองเถอะ
เอาตัวนี้ไว้พี่เอาตัวนั้นมาไว้พี่เพราะว่าตัวนี้มากก่อน
จังไส ในบ่ตัวนี้ก่อนบ่
ครับ
สามรุ่นหมู่
หนึ่งรุ่นหมู่มันบ่ โอ้สาม
หนึ่งที่สอง ห้า
ครับ
หนึ่งนี่มันบ่
เอาเลยปู่ให้โชคละเมื่อน
ครับ
มาโศกพอดี
มาโชคตัวหมู่เจ้ามาถือกัน YouTube บ่มาบ่เห็นแล้วเนี่ย
เนี่ย
ปู่บ่ให้ง่ายๆเด้อ
คัน คันสีนั่นก็ต้องเอาแบบนี้พอ
จังไสก็ได้
นี่
เออนั่น หมุนหัวขึ้นแล้วแต่มักเอาหมุนหัวขึ้นก็ได้
บางคนมันจ้องเบิ่งงามได้ว่าซั่น ซ้ำแล้ว
หาเลยนะปูนะ
จักแล้วบ่ทันเบิ่งนำอยู่ เดี๋ยวที่สิแปลไปแล้ว
โอ้สวยสวย แล้วแต่สิแปลเอาเด้อพี่น้อง FC 5กับ2ก็เป็นได้5กับ2มันเป็นเลขตัวเดียวกัน หมุนไปทางหนึ่งก็สิเป็น2หมุนไปทางหนึ่งก็เป็น5แล่นเรียวอยู่แล้วผู้บัด โอ้เข้าทางละผู้บัด เข้าทางแล้วบาด
แล้วเหรอดิ
ครับ
นี่หยัง
โอ้งามนะปูเนาะ
ยังแล้วมันมาที่เด้
ครับงามงามงาม
มาเบิ่งทั้งสี่ตอนพี่น้องเลยอยู่เบิ่งอยู่ในจาน นาน
ห้า
นาน
หาหยังน้อ
5 6
51
บ่แม่น
หืม
หกบ่หกกับเก้าไปจั่งซั้นแหล้ว
หาหยังปู่
เบิ่งนะมันเลขยังบ่เรียนมาหนังสือ
น่ะ
เรียนหนังสือก็ปึกแหมปู่
โอ้ยซุมปลายบักขามบ่ มีฮอดปลายบักขามพุ่นบ่
ค่ะ
หันไหมก็ได้คันพองใจน่ะ
ห้าหก
เดี๋ยวปู่สิเขียนให้นำก็ได้คันบ่มั่นใจบ่แปลบ่ถูก ปู่เราบ่ยากเด้ปู่ นั่นปู่เราหันให้แล้วนะ
630
นี่ไป
631
โอ้ <laughs> แปลก็บ่ถูกเนาะปู่
56 6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันหมุนเอาเด้อครับพี่น้อง FC หมุนเอาครับ ทางช่องก็บ่ได้หมุนให้
อ้าวสูขึ้นนางเกิงกันดีพอดีแท้เลย เอาคือเป็นจังซั่น
บ่
เอาบางหามันนางเฮี้ยงมันสิออกเป่า
เป่าบ่ปู
อย่าให้มันเป่าให้มันหาบ
อ่ะมันหับบ่ครับ
ให้มันหาบให้มันหาบว่าซั่น
ใช้ปากกา
โอ้ยบานนั่งไม่บาน
มึงว่าหาบบ่เดี๋ยวมึงเด้อนี่หาบบ่
545บ่ปู่
หาบบ่จังซี่
545แหละปู่
545แล้วนี่
อืม
545
มันหาบเนาะ
ครับ
มันหาบเด้
จมปากกาตัว
ปู่เราเขียนให้พร้อม
ผู้เขียนให้ครับพี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับเบิ่งน้ำกัน ผู้เขียนให้แล้ว
เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งว่า
เขาแปลบ่ได้เพิ่นแปลให้
โอ้ แม่นอีหลี
นาน
ชัดเจน
เดี๋ยวให้ปู่เขียนให้นำกันจัง เดี๋ยวได้ปู่เอาปากกาให้
631
เอาทั้งนี้สั่น
545
ใช่แล้วเด้อ
กับ65ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับปู่สาธุสาธุ
นี่เบิ่งมาที่ให้เบิ่งแล้ว
ครับ
มึงไปดังติดเขาบ่ได้ มันสิเป็นเลขเป่า
พี่น้อง FC แคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอไว้
เข้าใจแล้วบ่มึงฟังกูเว้านั้นเป็นหยังเดี๋ยว
เข้าใจ
เลยครับ
นี้แล้ว
แล้วครับเข้าใจแล้ว
เออมึงแยกออกมันก็จึกเด้อ ชี้ให้เบิ่งอยู่ซุบ่เข้าใจบ่ มันสิไปไสสิเลขมันก็บ่หนีอันมาจั่งซี้แหละ เลขงามเด้อ
โอ้ยเลขงามคักปู
545 63นะครับ
อยู่ในนี่แหละพี่น้อง FC แคปหน้าจอเลยครับ
ผู้เห็น
631
ก็จะได้เขียนใส่ให้ปฏิว่าบ่ให้
วันนี้ยาวเลยเด้อครับ ยาวเลย
นิมิตเดี๋ยว นั่งจำศีลอยู่นิมิต มีผู้ชายมาแล้วไม่ยิ่งไปมันผู้ชายนั่งอยู่สองคนละมุมเอาไม่ยิ่งอย่าง